ไอ้ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำเครื่องรางของขลังให้โชคให้ลาภอยู่ยงคงกระพันเติมตั้งบารมีมันมีอยู่ทุกที่ครับไม่ใช่แค่ประเทศสารขันอย่างประเทศไทยหรือคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นครับชาวตะวันตกเขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แต่จะเหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่วัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ครับและจะเชื่อมากเชื่อน้อยก็อยู่ที่แต่ละบุคคลด้วยและหนึ่งในบุคคลที่เชื่อเรื่องของวิเศษที่สามารถมอบพลังอำนาจหรือดลบันดาลสิ่งต่างๆให้ผู้ที่ครอบครองนั่นคือผู้นำสูงสุดอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์คลิปนี้แอดเลยจะมาเล่าเส้นทางด้านมืดไสยศาสตร์มนต์ดำแห่งกองทัพนาซีให้ฟังกันครับไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะครับว่าท่านผู้นำอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ยเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนหรือเริ่มเชื่อเมื่อไหร่หรือบางทีอาจจะไม่เชื่อเลยก็ว่าได้แค่ต้องการใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นโฆษณาชวนเชื่อแต่เรื่องที่นายใหญ่ฮิตเลอร์รวบรวมศาสตร์มนต์ดำก็เกิดขึ้นจริงครับแน่นอนครับพ่อใหญ่อย่างฮิตเลอร์คงไม่ลงมาทำอะไรพวกนี้ด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะเขาก็ต้องสั่งลูกน้องโดยผู้ที่ได้รับคำสั่งหรือหน่วยงานที่ได้รับคำสั่งให้ตามหาพลังเหนือธรรมชาติคือหน่วยที่ชื่อว่าชูสตาเฟลครับหรือที่เรียกสั้นๆว่าหน่วย เอส เอส ต้องบอกว่าหน่วย เอส เอส เป็นหน่วยงานคู่บุญคู่บารมีของท่านผู้นำอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เลยก็ว่าได้ครับเพราะหน่วย เอส เอส เป็นหน่วยที่ฮิตเลอร์ตั้งขึ้นมาก่อนที่ตัวฮิตเลอร์จะกลายเป็นท่านผู้นำด้วยซ้ำ โดยแรกเริ่มเดิมทีหน่วย เอส เอส เป็นเพียงหน่วยรักษาความปลอดภัยของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในตอนที่ฮิตเลอร์ยังเป็นแค่ข้าราชการตัวน้อยๆครับหน่วย เอส เอส ถูกตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองห้า หลังจากที่ฮิตเลอร์กลายเป็นหัวหน้าพรรคนาซีได้เพียงสี่ปีพอฮิตเลอร์กลายเป็นท่านผู้นำในปี หนึ่งเก้าสามสี่ หน่วย เอส เอส ที่อยู่ข้างกายท่านผู้นำมาตลอดก็ถูกตั้งให้เป็นหน่วยรบสุดพิเศษที่ขึ้นตรงต่อท่านผู้นำในทันที ก็ที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เก้าอี้ท่านผู้นำสูงสุดแห่งเยอรมนีมาได้แถมแข็งแรงไม่โยกเยกก็เพราะหน่วย เอส เอส นี่แหละครับเพราะก่อนที่ฮิตเลอร์จะได้เป็นท่านผู้นำหน่วย เอส เอส ได้มีการปฏิบัติการ Operation Hummingbird หรือที่รู้จักกันในนาม Night of the Long Knife คือหน่วย เอส เอส ได้มีการกวาดล้างศัตรูของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ที่อยู่กระจัดกระจายกันทั่วประเทศในคราวเดียวทำให้เส้นทางการขึ้นเป็นท่านผู้นำสูงสุดของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ไม่มีใครกล้าขวางหลังจากที่หน่วย เอส เอส กลายเป็นหน่วยสุดพิเศษของท่านผู้นำสูงสุดแล้วพวกเขาก็ไม่หยุดที่จะตั้งผลงานครับหน่วย เอส เอส ยิ่งพยายามหาทางทำให้ท่านผู้นำของเขายิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก พวกข้าจะนำโลกนี้มาให้ท่านและหนึ่งในสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อความยิ่งใหญ่ของท่านผู้นำก็คือการตามหาเครื่องรางของขลังเวทมนต์คาถาและพลังเหนือธรรมชาติโดยคนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวหอกของปฏิบัติการครั้งนี้ก็คือไฮริช ฮิมเลอร์ครับเอาจริงๆพี่แกเป็นหัวหอกเกือบทุกเรื่องวีรกรรมแกเยอะทั้งเป็นแกนนำในการกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะทางการเมืองหรือศาสนาการตั้งค่ายแรงงานที่เอาไว้ใช้ทรมานเชลยพี่แกก็เป็นคนคุมการใช้สารเคมีหรือเชื้อโรครวมทั้งการตัดต่อพันธุกรรมที่ทดลองกับมนุษย์พี่ฮิมเลอร์แกก็เป็นคนเซ็นอนุมัติครับเรียกได้ว่าเรื่องโหดร้ายไร้มนุษยธรรมพี่แกมีเอี่ยวหมดครับ ฮิมเลอร์เนี่ยมีความเชื่อและความสนใจในเรื่องของไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับและตำนานโบราณเป็นอย่างมากครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าไอโครงการคนเล่นของของนาซีเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อไหร่อาจเป็นช่วงก่อนหรือช่วงหลังสงครามโลกแต่ที่แน่ๆฐานใหญ่ของปฏิบัติการอยู่ที่ปราสาทเวลเวตเบิร์กครับตั้งอยู่ที่เมืองบูเลนของประเทศเยอรมนีโดยที่ฮิมเลอร์เข้ายึดปราสาทนี้อันที่จริงก็เป็นการซื้อหรือไม่ก็การเช่านะครับในปี หนึ่งเก้าสามสี่ และเปลี่ยนมันเป็นฐานหลักของหน่วย เอส เอส การที่ฮิมเลอร์ใช้ปราสาทหลังนี้เป็นฐานหลักนั้นนอกจากเชิงยุทธศาสตร์แล้วฮิมเลอร์ยังเชื่อว่าปราสาทเวลเวตเบิร์กยังตั้งอยู่บนพลังงานลี้ลับบางอย่างและสามารถใช้เป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมเวทมนต์ดำได้และในปราสาทเวลเวนเบิร์กมันมีห้องลับซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินของปราสาทและห้องนี้นี่แหละที่เป็นจุดศูนย์กลางของพลังอาถรรพ์ฮิมเลอร์จึงใช้ห้องนี้เป็นห้องประกอบพิธีทางศาสตร์มืดและเวทมนต์ดำครับโดยคนที่จะเข้าห้องนี้ได้จะต้องเป็นคนใหญ่คนโตเท่านั้นปฏิบัติการที่เกี่ยวกับศาสตร์มืดเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่มีชื่อว่า อาเนเนเบอร์ ซึ่งจุดหมายของโครงการนี้การพิสูจน์ว่าเผ่าอารยันเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่ามนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นครับ รวมถึงการศึกษาเวทมนต์ดำตำนานโบราณและพลังลึกลับที่อาจช่วยให้พรรคนาซีครองโลกต้องบอกว่านาซีเนี่ยมีความเชื่ออย่างมากครับว่าชาวอารยันมีต้นกำเนิดมาจากเผ่าพันธุ์เทพเจ้าที่เคยปกครองโลกและชาวอารยันนั้นมีพลังต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นแต่ที่ใช้ไม่ได้เนี่ยก็เพราะความเจือจางของสายเลือดครับโดยกำหนดภาพลักษณ์ของชาวอารยันแท้ไว้ว่าต้องผิวขาวผมทองตาสีฟ้าตัวสูงและแข็งแรงไอ้นี่มันชาวอเมทริสชัดๆและความเชื่อว่าชาวอารยันเคยปกครองโลกดังนั้นผู้ที่จะปกครองโลกได้ก็มีเพียงแค่ชาวอารยันเท่านั้นครับซึ่งไอชาวอารยันที่นาซีกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือชาวเยอรมนีเองนี่แหละครับเพื่อใครไม่รู้อารยันเนี่ยคือคำที่มีรากศัพท์มาจากภาษาของชาวเปอร์เซียโบราณครับซึ่งมีความหมายว่าผู้สูงศักดิ์หรือชนชั้นสูงใช้เรียกกลุ่มชนเผ่าเล่ร่อนอินโดยุโรเปียนที่เคลื่อนย้ายเข้ามายังภูมิภาคอินเดียอิหร่านและยุโรปเมื่อหลายพันปีก่อนครับและโดยความคิดที่ว่าเผ่าพันธุ์ตนเองคือเผ่าพันธุ์ที่สูงศักดิ์นาซีจึงเห็นเผ่าพันธุ์อื่นเช่นชาวยิวชาวโรมาสลาฟคนดำเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยครับนาซีก็เลยมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อื่นกันเป็นว่าเล่นเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของเชื้อสายอารยันของตนเองไม่ใช่แค่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับยังรวมถึงการพยายามไม่ให้เกิดเผ่าพันธุ์อื่นหรือพันธุ์ผสมเพิ่มขึ้นด้วยเช่นการทดลองมนุษย์เพื่อศึกษาและขจัดความไม่สมบูรณ์แบบแต่เรื่องพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้เล่าวันหลังนะครับด้วยความที่นาซีมีความเชื่อเรื่องชาวอารยันเป็นอย่างมากหนึ่งในคำสั่งของฮิมเลอร์ที่เกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติคือการออกตามหาเลือดเนื้อของชาวอารยันเพื่อยืนยันว่าชาวเยอรมนีนี่แหละคือสายเลือดของชาวอารยันของแท้ฮิมเลอร์เชื่อว่าเผ่าอารยันมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาหิมาลัยจึงเริ่มจากการส่งกองกำลังทหารไปที่ทิเบตในปี หนึ่งเก้าสามแปด ถึง หนึ่งเก้าสามเก้า ครับเพื่อเก็บตัวอย่างพันธุกรรมและกายวิภาควัดกะโหลกส่วนสูงสีตาของชาวทิเบตเพื่อนำมาเปรียบเทียบกับชาวยุโรปหวังพิสูจน์ว่าชาวเยอรมนีมีเชื้อสายมาจากเทพเจ้าโบราณหรืออารยันบริสุทธิ์ และนอกจากการค้นหาหลักฐานการเป็นอารยันแล้ว กองทัพนาซีได้พยายามเรียนรู้วิธีการการใช้พลังของชาวทิเบตด้วยครับ โดยเรียนรู้จากทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมคัมภีร์เรียนรู้จากเหล่าลามะ เช่น การทำสมาธิระดับสูง การเดินทางทางจิต และการควบคุมจิตใจครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้ที่นาซีศึกษาน่ะ มันคือศาสนาพุทธดีๆนี่เองครับ นี่ถ้าเลยมาหน่อยแถวประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คงได้ยันคงกระพันชาตรี ยิงฟันไม่เข้าไปแน่ๆครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าข้อมูลความรู้เรื่องพลังเหนือธรรมชาติที่นาซีได้ไป จากการมาที่ทิเบตเนี่ยเขาเอาไปต่อยอดกันแบบไหน และนอกจากการตามหาหลักฐานเกี่ยวกับชาวอายันและการเรียนรู้พลังเหนือธรรมชาติแล้ว หน่วยอาเนเนเบอร์ของฮิมเลอร์ยังพยายามตามหาสถานที่ที่เรียกว่าชัมบาลาด้วยครับ ซึ่งไอชัมบาลาเนี่ยในตำนานของทิเบตมันคือเมืองครับ เมืองลับแลที่ไม่มีใครรู้จัก เป็นเมืองที่คนในเมืองทั้งหมดแทบจะเรียกได้ว่าทุกคนปรินิพพานแล้วครับ หรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมจนได้เป็นอริยบุคคลทำให้เมืองนี้จึงมีแต่ความสวยงามและความสงบสุข ผู้คนอายุยืนยาว และไม่มีโรคภัยร้ายแรงเบียดเบียนครับ ไม่มีสงคราม ไม่มีความเบียดเบียนใดๆต่อกัน แต่ไม่รู้สื่อสารกันยังไงครับ หน่วยอเนเนเบอร์และฮิมเลอร์กลับเข้าใจความหมายของชัมบาลาแบบผิดๆ เพราะฮิมเลอร์เข้าใจว่าไอ้ดินแดนชัมบาลาเนี่ยเป็นดินแดนที่เทพเจ้าปกครอง และเหล่าชนชาวอารยันเคยอาศัยอยู่ครับ หรือไม่ก็เชื่อว่าชัมบาลาอาจเป็นประตูมิติ หรือแหล่งพลังงานลึกลับ ซึ่งถ้าหากหามันพบและครอบครองมันได้ ด้วยพลังนี้จะทำให้นาซีเยอรมันกลายเป็นผู้ปกครองโลกนี้ส่วนหาเจอหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ และอีกหนึ่งการตามหาเครื่องรางของขลังที่เรียกได้ว่าฮิตเลอร์หมกมุ่นมากๆ ฮิตเลอร์นะครับไม่ใช่ฮิมเลอร์ เป็นคำสั่งจากท่านผู้นำฮิตเลอร์โดยตรง นั่นคือการตามหา Spear of Destiny หรือหอกแห่งโชคชะตา หรือหอกแห่งลองกินัสจะอะไรก็แล้วแต่ล่ะครับ ตามตำนาน Spear of Destiny หรือหอกแห่งโชคชะตา คือหอกที่ได้ต้องโลหิตของพระเยซูคริสต์ครับ ในที่นี้คงไม่มีใครไม่รู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ เพราะงั้นคงไม่ต้องเล่าที่มาที่ไปหรือประวัติของพระเยซู แล้วหอกแห่งโชคชะตาต้องโลหิตของพระคริสต์ได้ยังไง ต้องเล่าไปถึงตอนที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขนครับ โดยปกติเนี่ยผู้ที่ถูกลงโทษโดยการตรึงกางเขน หากเสียชีวิตแล้ว ทหารจะมาตรวจสอบการตายโดยการแทงหอกไปที่ศพของคนที่เสียชีวิต และพระเยซูคริสต์ก็โดนแบบนั้นเช่นเดียวกันครับ หลังจากที่พระเยซูคริสต์สิ้นลมหายใจ ทหารที่ชื่อลองกินัสก็นำหอกมาแทงที่สี่ข้างของพระเยซูคริสต์เพื่อให้แน่ใจว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว และอย่างที่บอกไปเมื่อหอกต้องเลือดของพระเยซูคริสต์ก็ทำให้หอกนี้มีพลังครับ และฮิตเลอร์ก็เชื่อว่าหากใครได้ครอบครองหอกเล่มนี้จะมีพลังในการควบคุมโลก และเป็นผู้ที่สามารถบรรลุชัยชนะในสงครามและการต่อสู้ เรื่องราวระหว่างฮิตเลอร์และหอกโชคชะตา เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวรักแรกพบเลยก็ว่าได้ครับ เพราะในวันที่ฮิตเลอร์ยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว ช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ฮิตเลอร์ได้มีโอกาสไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่าฮอปเบิร์กที่อยู่ในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย และได้พบกับ Spear of Destiny หอกแห่งโชคชะตาที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่นั่น การพบกันครั้งนี้ฮิตเลอร์รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างครับ พลังอันลึกลับที่แผ่ออกมาจากหอกแห่งโชคชะตา ที่ฮิตเลอร์กำลังจ้องมอง การพบกันครั้งนั้นทำให้ฮิตเลอร์ไม่เคยลืมรักแรกนี้เลยครับ จนเมื่อฮิตเลอร์ขึ้นเป็นใหญ่ในปี หนึ่งเก้าสามแปด ฮิตเลอร์ก็ประกาศผนวกควบรวมออสเตรียเข้ากับเยอรมนีเป็นประเทศเดียวกัน และมีคำสั่งโดยตรงให้หน่วย เอส เอส เข้ายึดหอกแห่งโชคชะตา และขนกลับมาอยู่ที่เยอรมนี และนั่นทำให้ฮิตเลอร์เพิ่มอำนาจขึ้นแบบเท่าทวีคูณ แต่จนแล้วจนรอดสุดท้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งเก้าสี่ห้า ฮิตเลอร์ก็สูญเสียหอกเล่มนี้ครับ กองทัพสหรัฐบุกเข้ามาตีเยอรมนีจนแตก และยึดหอกแห่งโชคชะตาไป มีเรื่องเล่าหลากหลายนะครับเกี่ยวกับฮิตเลอร์หลังสูญเสียหอก บางก็ว่าหลังจากฮิตเลอร์เสียหอกนี้ไป เขาก็เสียชีวิตครับ ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับวันที่หอกถูกชิงไป คือวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นั่นแหละครับ บางก็ว่าฮิตเลอร์หนีไปได้นะครับ แต่ก็ไม่อาจกลับมามีอำนาจได้อีกเลย ย้อนกลับมาที่หอกแห่งโชคชะตากัน ต้องบอกว่าหอกแห่งโชคชะตาที่อยู่ที่ออสเตรียเนี่ย ภายหลังเขาตรวจสอบแล้วนะครับว่ามันอาจจะเป็นของปลอม ของเก๊ ฮิตเลอร์คิดไปเอง เพราะจากการตรวจสอบอายุของเหล็ก หอกเล่มนี้ถูกตั้งมาในช่วงศตวรรษที่ ห้า ถึงศตวรรษที่ หก ครับ อายุมันไม่ถึง แถมยังมีข้อมูลอีกหลายข้อมูลว่าหอกแห่งโชคชะตาเล่มจริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่นี่ บางก็ว่าอยู่ที่วาติกันครับ บางก็ว่าหายสาบสูญไปแล้ว บางก็ว่ามีผู้มีอิทธิพลคนอื่นเก็บไว้ต่างหาก หรือได้คิดในแง่ดีเข้าข้างฮิตเลอร์ ก็ต้องบอกว่าหอกโชคชะตาที่ฮิตเลอร์ครอบครองนั้นคือของจริงครับ แต่สหรัฐอเมริกาเอาของจริงไปครับ และสลับเอาของปลอมมาคืน การตามหาพลังเหนือธรรมชาติ เครื่องรางของขลังของนาซีเยอรมันเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงข้อมูลสั้นๆว่าหน่วยอาเนเนเบอร์ของฮิมเลอร์ตามหาอะไรบ้าง ส่วนรายละเอียดว่าไปตามหาที่ไหนวิธีอะไร ไม่ค่อยมีบันทึกครับ หรือไม่ก็อาจจะมีแต่ถูกทางการสหรัฐเก็บไว้ อย่างการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ Holy Grail จอกที่ว่ากันว่าเป็นภาชนะที่พระเยซูใช้ในงานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติดลบันดาลให้เกิดความสุขความเยาว์วัยชั่วนิจนิรันดร์หรือที่เราเราเรียกว่าชีวิตอมตะนั่นแหละครับ การตามหาค้อนสายฟ้าของทอที่จะกลายเป็นอาวุธสุดอันตราย สงสัยต้องไปตามหากันที่แอสการ์ดกันละ การตามหาดินแดนศักดิ์สิทธิ์แอตแลนติส โดยนาซีเชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ชาวอารยันสร้างขึ้นครับ เอาจริงๆ นาซีเนี่ยก็เบียวใช้เล่นนะครับ นี่ถ้านาซีเลยมาไทย คงได้พระเครื่องไปห้อยกันคนละองค์ต่อองค์ละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงติชมกันได้ กดไลค์ให้แอดกันคนละทีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้เจ้าลาลีไปแล้ว สวัสดีครับ